ก็ขอบรรดาทุกท่าน รับฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน อันดับแรกก็ขอพูดเบื้องต้นก่อน พระกรรมฐานจริงๆก็สำคัญที่เบื้องต้น การเจริญพระกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอน อันดับแรกก็เพื่อทรงสติสัมปชัญญะ ที่เราเรียกว่าสมถภาวนา สมถภาวนานี้ปฏิบัติเพื่อให้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ พอตอนถึงวิปัสสนาภาวนาก็ต้องการให้มีปัญญารู้เท่าตามความเป็นจริง ทั้งหมดที่พระเจ้าพุทธเจ้าทรงสอน ก็ต้องการให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์ คำว่าทุกข์ก็หมายความทุกข์จากความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย การที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ก็มีจุดเดียวคือนิพพาน ฉะนั้นการปฏิบัติกรรมฐานของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท หรือการบำเพ็ญกุศลก็ตามทุกอย่างเป็นการทำไปเพื่อสู่นิพพาน อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานจัดว่าเป็นทานใหญ่ในบรรดาทานทั้งหมด ทั้งนี้เว้นไว้แต่วิหารทานอย่างเดียวที่มีความยิ่งใหญ่กว่าสังฆทาน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าการถวายทานแด่พระอรหันต์100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1 ครั้ง ถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า100 ครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทาน1 ครั้ง ฉะนั้นการถวายสังฆทานของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ถือว่าเป็นยอดของทานทั้งหมด ในการถวายสังฆทานก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการตัดโลภะความโลภ เพราะการจะไปนิพพานนั้นต้องตัดกิเลสรากเหง้ากิเลส3อย่างได้คือ1โลภะความโลภ2โทสะความโกรธ3โมหะความหลง วันนี้กิจเบื้องต้นบรรดาท่านพุทธบริษัททำแล้วคือถวายทาน เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งการตัดความโลภเป็นการตัดไปทีละน้อย ในการต่อไปบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ตั้งใจและสมาทานศีล ศีลนี้เป็นปัจจัยตัดโทสะความโกรธ เพราะคนที่จะมีศีลได้ต้องมีคุณธรรมสองอย่างเป็นกรณีพิเศษคือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร ถ้าขาดเมตตาความรักขาดกรุณาความสงสารศีลไม่มี ทีนี้คนที่จะทรงศีลได้เพราะมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารเมตตาความรักกรุณาความสงสารนี่เป็นธรรมะที่ตัดโทสะความโกรธโดยตรง ต่อไปการเจริญภาวนาก็เป็นการตัดโมหะความหลง อันนี้ขอพูดเท่านี้ ตอนนี้เวลาเจริญกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัท ก่อนที่จะเจริญกรรมฐาน ในการปฏิบัติกรรมฐานเพื่อหวังผลจริงๆต้องการให้ได้ดีจริงๆเขาทำกันอย่างนี้ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ในอุทุมปริกาสูตรในพระไตรปิฎกเล่ม11ท่านบอกว่าอันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัท แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง ทำความรู้สึกของตัวเองว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งโลก เราจะเป็นมิตรที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีกับคนและสัตว์ทั้งโลก และรายการที่สอง ถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ถ้าเกินวิสัยเราก็เฉยไว้ก่อน รายการที่สามเราจะไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย แล้วก็รายการที่สี่อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้น กับเราหรือกับเพื่อนของเราก็ตามที ถ้าสิ่งนั้นเกินวิสัยที่เราจะทำได้จะกำจัดได้เราถ้ามันเกินวิสัยเราจะวางเฉย ท่านบอกว่าให้ทุกคนสร้างอารมณ์แบบนี้ก่อน อย่าลืมว่าก่อนภาวนา ก่อนทำอะไรทั้งหมด กำหนดใจคิดว่าเวลานี้เราจะไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร เราจะไม่เป็นศัตรูของใคร เราจะคิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกเป็นมิตรที่ดีของเราเราจะเป็นมิตรของเขา เขาอาจจะมีความเข้าใจต่างกับเราก็ช่างเขาแต่เราไม่เป็นศัตรูกับเขา ถ้าทำใจอย่างนี้ค่อยๆฝึกใจจิตใจจะเยือกเย็น เมื่อจิตใจเยือกเย็นแล้วต่อไปศีลก็บริสุทธิ์ ต่อไปเบื้องหน้าก็ตั้งใจชำระศีล ว่าปกติเรารักษาศีลอะไร ถ้าเรารักษาศีลห้าก็คิดถึงศีลห้าว่าเราบกพร่องในศีลห้าข้อไหนบ้าง ถ้าข้อไหนที่เคยบกพร่องเราจะระมัดระวังไม่ให้บกพร่อง หรือว่าถ้าเรารักษาศีลแปดก็ชำระศีลแปด หรือรักษากบฏ10ก็ชำระกบฏ10ดูว่าศีลที่เรารักษาเรารักษาอะไรชำระให้บกพร่องให้ทรงตัว เพราะว่าถ้าเรามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นศีลจะทรงตัว เมื่อศีลทรงตัวศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์จิตก็เยือกเย็น มีความเยือกเย็นเกิดขึ้นเมื่อสมาธิเกิดขึ้น เมื่อจิตมีความเยือกเย็นสมาธิก็เกิด เมื่อสมาธิเกิดแล้วปัญญาก็เกิดเอง